ฮัลโหล guys สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง นักกล้ามสุด epic นี่โคตรเท่อะ ก็วันนี้ผมก็กลับมาลงคลิปหลังจากที่ไม่ได้ลงประมาณ หกเจ็ด เดือนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Slap Battle นะครับ เป็น map ในการตบกัน ตบแบบเมามัน แบบมามันจัดๆอะ ก็จะเป็น map ประมาณนั้นนะครับ map ป่าเถื่อนหน่อยนะ ก็ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันเนี่ย เราก็จะมาเลือกถุงมือกันนะครับ ผมจะเลือกถุงมือเป็น เป็นอันนี้ละกันนะครับ เป็น Dream เราต้องสะเราต้องแปะตีคนไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวผมจะตีให้ดู โอ้เขา เขาล่องหน นี่ผมจะตีคนนี้เห็นไหมเห็นไหมสังเกตสังเกตดูนะครับ ว่าตรงแถบข้างล่างเนี่ย ผมจะขึ้นนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแป๊บนึงนะ โอ้ โอ้ นี่เห็นไหมจากห้าหกเป็นห้าแปด ผมซื้อคูณสอง มาตบคุณผู้หญิง อ้ว โอ้โอ้ถุงมือ Dream นะมันมันจะมีความสามารถที่โกงอย่างหนึ่งก็คือมันจะวิ่งเร็วนะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะโกงเลย เหมาะสำหรับการฟาร์มครับโอ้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  ถุงมือ Dream เนี่ยมันต้องเอ่อมีประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ มั้งนะ อ่า เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องถุงมือใหม่กันครับ อ้าว มันมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมโดนน้องตีนะโคตรแย่ ต่อไปจะเลือกถุงมืออะไรดี เฮ้ย อันนี้ดีมั้ง เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ อันนี้ดีกว่า เออ เป็นปกคลิปไง เออ ถุงมืออันเนี้ยเป็นปกคลิป ต้องรอก่อนนะ เป็นปกคลิป โคตรไร้ประโยชน์ เราจะเป็นเลือกถุงมือใหม่นะ จะเลือกเป็น อันที่ต่อจากอันเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นอันนี้ Reaper คลิปหน้าผมอาจจะมา รีวิวถุงมือทุกอันนะครับ เอาเป็น Reaper อันนี้ ไปลองดูกันเลย อ้าว ว้าวมันหลอกฆ่า นี่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้นี้อันนี้กันมารีวิวกัน ก็ นี่ แม้มันจะมีตัวเลขขึ้นมาบนหัวแบบนั้นนะครับนั่นนะ เขาต้องมาไล่ฆ่าผมไม่ได้เท่านั้น เขาถึงจะรอด แล้วมันจะค่อยๆ cooldown cooldown ถ้าเกิด cooldown นี้หมดก็คือเขาก็จะตาย cooldown เขาเหลืออีกเจ็ดวิ เงี้ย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  เขาตายแล้ว ต่อไปนะครับ
お前はもう死んでいる。
เราไปลองคนนี้ดูปึ๊บ
何？
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าขึ้นแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ฟาร์มมาเป็นไอ้โอ เขาชื่อนี่ว่า คือเขาชื่อพืชนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผมจะทำ skill เตะ
お前はもう
บ้าเอ้ย
死んでいる。何？
จะต้องวิ่งหนีกันนะครับผมจะโดนบ๊อบนะ โดนบ๊อบตีดาก อ้าวทำไมอ่ะ เฮ้ยผมอยู่ในวงนะเฮ้ยอะไรวะ เอ้ยผมอยู่ในวงดำๆแล้วนะเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวขึ้นภาพเลยเนี่ยไอ้ตรงวงดำๆตรงนั้นอ่ะ ผมอยู่ในวงแล้วนะเว้ยเฮ้ย ทำไมผมยังโดนอีกอ่ะเฮ้ยงงอ่ะ นี่ผมต้องนั่งฟาร์มใหม่เพราะไอ้บ้านั่นเลย แกได้โดนแน่ ไอ้ตัวบ๊อบ มือยาวนี้เอามันก่อน
お前はもう死んでいる。何？
ตกไปทางนั้นได้อะไรก่อนเออ ชึบสเต็ปไปโหด อย่ามาสู้พี่ไอ้น้อง
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห อะไรวะเนี่ย สิ่งที่แย่มากครับ ผมไปหลบตรงวงนั้นแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ thank you thank you ครับให้ไปเออชึบได้ตบมันสักทีหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าบ๊อบทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
お前はもう死んでいる。何？
นี่ดิ thank you very much อ่าจะเปลี่ยนถุงมือนะครับ จะเอาไปอันไหนดี
お前はもう死んでいる。何？
เราจะเอาเป็นอันนี้นะครับ นี่เท่ๆเลย อันนี้ อันนี้เท่นะ เท่สุดๆ นี่นะครับ มันจะมีชื่อว่า Kill Streak
お前 はもう死んでいる。何？
มั้งนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะมา อ่า ถุงมือเนี่ย อืม เราต้องพยายามสะสมคิวนะครับ ต้องพยายามฆ่าคนนั่นแหละ เอ้ย ไอ้นี่หลีกเลี่ยงก่อน ต้องตีคนที่มี kill streak อ้าว มันฆ่าไปแล้วหนึ่งคิว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
เย้ได้มาแล้วหนึ่งคิวนะครับ
お前はもう
เอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย
死んでいる。何？
โอ้ ไอ้ผู้หญิงนี่นะ ได้ เดี๋ยวถุงมือนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะไปฆ่ามันก่อน นี่เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นนี้ God Hand God Hand บอกเลย God สมชื่อ เป็นปกคลิปเลย เออ มาจะไปลองกัน เราต้องเอามือออกก่อนนะครับ แต่เขาจะรู้ว่าเรามี God เหมือนกัน เออ แล้วก็คุณผู้ชมครับ ผมลืมบอกนะครับว่า God เนี่ยมันมีความสามารถอยู่อีกอย่างนึงนะครับ ก็คือมันสามารถหยุดเวลาได้นะ ตามในคลิปเลย เออ โคตรโหดอ่ะ อ่า เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อน เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อนะ มา เดี๋ยวจะต้องฆ่าคู่อริเรา มาเดี๋ยวมันตบไอ้คุณผู้หญิงนี่ ไอ้ที่ใช้ถุงมือดรีมนั่นน่ะ ได้เลยหนองบ้าว Come on man เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเน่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 โอ้ผมโดน error ไม่เป็นไรผมกับ error มันก็ตายคู่นะ อ๋อ เอ้ย
좀 말하고 이 개 씨발 피들스틱 엄마 없어 이 개새끼야!
อุตส่าห์รอด อะไรวะ อุตส่าห์รอดตายอีก โอ้ บัดซบ แย่จริงชีวิต ต่อไปนะครับ อืม จะใช้เป็นถุงมืออะไรดี ดรีมเอาไปแล้วเอาไปแล้ว อืม เดี๋ยวค่อยเลือกก่อนละกัน เราจะไปเอา เราจะไปใช้ถุงมือนี้ต่อ เอ้ย หรือว่า ใช้ถุงมือฝั่งนี้บ้างดีกว่า ถุงมือต้องทำ quest นี่ครับผมจะเอาเป็น อ่า ถุงมือบัตตี้นะ เออ บัตตี้ ถุงมือบัตตี้ อืม เป็นบัดดี้กัน ก็คือเขาจะไม่สามารถตีผมได้นะ คนที่โดนอันเนี้ย คนที่มีกล่องเขียวเนี่ย มันจะไม่สามารถตีผมได้เว้ย นี่โคตรโกงโกงอยู่นะอันเนี้ย สอนวิธีเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ เดี๋ยวสอนเลยดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวผม reset ตัวก่อน นี่ครับวิธีก็คือต้องใช้เป็นถุงมืออันเนี้ย ถุงมือ ทองโกลเด้นอันนี้นะ แล้วก็เราต้องกด skill E ของมันนะฮะ แล้วก็ต้องตีทั้งหมดสามตัว ต้องฆ่าให้ได้สามตัว ฆ่าหรือว่าต้องตีวะ ไม่รู้อ่ะ นี่ไงเห็นไหมเขาต้องค่อยๆใช้ ผมโดนสโนว์ มาเดี๋ยวจะมาเริ่มใช้กันเลย แปะ สอง เออไม่ทันนะ รู้สึกว่าน่าจะต้องตีครบสามคน นะครับตามนั้น เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราจะมาลองเล่นถุงมือ อืม อันไหนดีวะ ก่อนที่จะไปถุงมืออะไรดี ถุงมือสต็อปแล้วกันนะครับ ถุงมือใหม่เลย เออ มันใช้ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ อืม มันจะมีความสามารถโกงๆอย่างหนึ่งนะ จะเป็นถุงมือท้ายคลิปแล้วกันนะ อันนี้ จะจบคลิปละ นี่นะครับ เราจะต้องเราจะกดหยุดเขาได้นะ เราเรากด skill E แต่เขาต้องอยู่ในกรอบของเรานะ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในกรอบของเราเนี่ย เขาก็จะ อ่า เขาก็จะไม่หยุดนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมแบบใช้หยุด เขาก็จะหยุดนะนะ มาเดี๋ยวจะตีคนนี้กัน ไอ้นี่สองคิว เอ้าไม่นะ เอาละครับ ทุกคนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามขยันลงคลิปแล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ได้เยอะที่สุด หรืออาจจะอาจจะอ่าทิ้งร้างเอาไว้เหมือนเมื่อหลายครั้งก่อนนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็แล้วแต่ผมนะ เออ แล้วแต่คนดูเรียกร้องด้วยนะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย